สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอาชีพที่เหมาะกับชาวราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างที่ 24 กรกฎาคม ถึงวันที่ 23 สิงหาคม ชาวสิงห์นั้นต้องการการเคารพนับถือ การยกย่อง การเป็นที่ศรัทธาของคน แล้วก็เป็นหัวหน้า ชาวราศีสิงห์ที่มีอาทิตย์เด่น ซึ่งดาวเกษตรของราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ ถ้าอาทิตย์เด่นก็จะได้เป็นถึงระดับหัวหน้า มียศศักดิ์เจริญรุ่งเรือง ชาวราศีสิงห์มีความสามารถในหลาย ๆ ด้าน มีความคิดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ ๆ ที่น่าตื่นเต้น ไม่ว่าจะจับงานใดก็มักประสบความสำเร็จ เป็นราศีที่ คนเกิดราศีนี้มีความมั่งคั่งร่ำรวย สายเปย์เลยนะคะ ราศีสิงห์เงินคล่อง เงินไม่ขาดมือ ถ้าใครมีอาทิตย์เด่นก็ยิ่งเรียกว่าร่ำรวยมหาศาล ถ้ามีดาวตัวอื่นสนับสนุนด้วยอีกนะคะ ราศีสิงห์ส่วนมากก็จะได้รับราชการ หรือถ้าทำธุรกิจก็ได้เป็นถึงระดับบอสระดับหัวหน้า คุณมักจะทะเยอทะยานเพื่อไปให้ถึงจุดสุดยอด มีบรรยากาศของงานที่น่าพึงพอใจ งานใดที่ไม่มีความดึงดูดคุณก็จะไม่ทำงานที่นั่น โดยธรรมชาติแล้วคุณเหมาะกับงานใด ๆ ก็ตามที่มีโอกาสได้พบปะผู้คนแล้วก็อยู่ในสายตาของประชาชน ชาวราศีนี้ต้องการให้ตนเป็นที่จุดสนใจของคนอื่นมากเกินไป งานใดที่คุณไม่พอใจด้วยที่ไม่เห็นใครเห็นความสำคัญของคุณ คุณก็มักจะโกรธ คุณไม่แคร์กับสายตาหรือวาจาของคนอื่น คุณต้องการก็คือบรรลุให้ถึงมาตรฐานอันสูงสุดของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์นี่ก็ส่วนใหญ่ที่พบปะก็จะเป็นระดับหัวหน้างานนะคะ หรือรับราชการในระดับแบบตำแหน่งสูงๆเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นชาวราศีกันย์ซึ่งเกิดในระหว่างวันที่ 24 สิงหาคมถึงวันที่ 23 กันยายน ลักษณะเด่นของชาวราศีกันก็คือเป็นคนที่มีดวงตาที่แจ่มใส ดวงตาที่ประดุจเหยี่ยวที่สามารถตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ มีความคล่องแคล่วว่องไวเฉลียวฉลาด น่าเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้ จะพิถีพิถันและช่างวิจารณ์ คุณเป็นนักนิยมความสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่อง ดาวที่ควบคุมของราศีนี้หรือดาวเกษตรเจ้าเรือนก็คือดาวพุธ ซึ่งมีอิทธิพลของการเขียนและการพูด คล้ายๆกับราศีเมถุนแต่คนละอย่างเพียงแต่ กลางวันและกลางคืนนะคะหมายถึงว่า เจ้าเรือนพุธนะคะไม่ใช่คนเกิดกลางวันกลางคืน คนราศีนี้ จะทำงานในลักษณะของงานวิจัยหรืองานบรรณาธิการหรืองานเขียน ที่มันแตกต่างกับราศี มิถุนนะคะอาชีพนี้ โดยรวมแล้วก็จะเป็นนักบริการ ที่เกี่ยวข้องกับ การตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของผู้คน โดยมากแล้วก็จะทำงานเป็นบรรณารักษ์ เป็นครูอาจารย์แพทย์พยาบาลเภสัชกรหรือนักกฎหมาย เพราะว่าเป็นคนที่มีระเบียบ ถี่ถ้วน เกี่ยวกับเรื่องของการทำอาชีพ อย่างนี้ คุณจะเป็นคนช่างสังเกตสังกาพินิจพิเคราะห์แล้วแต่คุณไม่ชอบที่จะตกเป็นเป้าสายตาของใคร ชอบที่จะทำงานอยู่เงียบๆไม่ชอบเป็นขี้ปากของใครแต่ก็ชอบวิจารณ์นะคะคนราศีนี้วิจารณ์เก่ง ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมการทำงานของเขา คุณจะสามารถทำงานได้เสร็จอย่างรวดเร็ว งาน อื่นคุณก็สามารถทำได้ อย่างหลากหลายเช่นงานช่างไม้งาน ไร่งานสวนงานภัตตาคาร คุณเป็นคนละเอียดรอบคอบเพราะฉะนั้นก็จะใช้มืออันคล่องแคล่วว่องไวของคุณนั้นทำงาน ฝีมือต่างๆได้ด้วย คุณควรจะเลือกงาน ที่คุณชอบแล้วก็มีความสามารถพิเศษ โดยรวมแล้วคุณก็เป็นนักบริการ ที่ยอดเยี่ยม วันนี้ฝากไว้2ราศีนะคะสวัสดีค่ะ